เดี๋ยวพาพวกไอ้โจทย์พวกไอ้โปโลมาเดี๋ยวพวกไอ้ดาบอะ
เออ
ดาบสองดาบเลยดาบใหญ่ดาบเล็กอะนะ
เออดำใหญ่ดำเล็กอ่ะมันมาอยู่มันมาอยู่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดาบเล็กมาทำดูบอยๆแล้วให้ดาบใหญ่ทำอะไรอะแก๊งสตรีอะไรวะแก๊งมันอะ แดนสลี
420
420
แกงกระจอกไอ้เหี้ย แกงกระจอกไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ตีกันได้เลยเหรอหรือว่ารอเวลาหมด
ยัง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 อุ้ยไม้ไม่คีว่าจะร้องไห้ว่ะ
เอ้าไม่คิดหรอ
ถ้ากูถือไม้นี้ได้ไหม
15% อย่า
โอ้ยจุกหนักจุกจุก
เดี๋ยวนายติดต่อเราเลยมันเดี๋ยวให้มันมาทำแก๊ง
โอเคมาได้ ทักบอกก่อน
บอกว่า420เสี่ยวๆมึงเอามาดิ ไอ้ปราชไปทำอะไรของมันไว้บ้า
ไม่รู้แม่งเป็นผีพินผีจัดเลยไปไหนไม่รู้เลยเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไม่รู้จะทำอะไร
เหรอ
เออ
ไอ้จุ๋มมันเป็นอะไรอะ ไอ้จุ๋มเป็นตำรวจไอ้จุ๋มเป็นตำรวจนี่
คุยเขามาเต็ม
แล้วมึงไม่ออกตำรวจอ่ะมึงไม่ออกตำรวจล่ะมึงไม่ออก
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยตำรวจมันเข้าไม่ได้ไอ้
ตำรวจล่ะ
ออกไงอ่ะ
มึงไม่ออกตำรวจล่ะ
มึงก็ไปบอกเขาดิ
มึงก็ไปออกตำรวจดิ
เอาของมึงวะ
อะไรวะ
เร็วๆ3 นาทีเร็ว
บอกตำรวจเหรอหรือบอกใคร
โอ้เสียเวลาว่ะแม่งอยากจะเป็นเหลือเกินเจ้าหน้าที่เนี่ย
อ้าวกูจะรู้เหรอกูยังไม่รู้ตัวเองเลยว่ากูเป็นตำรวจเนี่ย
โอ้อันนี้ต้องปล่อยใช่ไหม
แต่ไม่รันจะไว้น้องเลย
ใช่ครับใช่ใช่
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวพี่มองเห็น
สวัสดีครับผม
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
หรือยังคะ
สวัสดีครับ
เออ
โห
มองเห็นแล้วครับมอง
มาสาวหล่อจัดอะนายอะ
อืม
ยอมนายนายหล่อ
ไว้ก่อนเลยล่ะ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผม แก๊ง สุดหล่อที่เธอเหลียวอะ
เอะอะ ก็สาว
อะไรครับคุณมีปัญหาอะไรผมครับคุณผู้หญิง
หน้าหนู2 ขวบมองหนูเป็นสาวได้ยังไงคะ
คุณมีอะไรผมครับคุณผู้หญิงคุณอยากจะมีปัญหากับผมอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อยากจะมีเหรอครับ
ไม่มีค่ะหรือจะมีล่ะ
อ้าวพูดอย่างนี้หมายความว่าไงครับ
อันนี้ นี่เป็นนู่นเร็ว
อ้าวมองหน้าผมไหมครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมขึ้นแก๊งเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ ผมชอบด้วยคนที่แบบเก่งกับผมอะ จำไว้ด้วย เพราะผมจะ หมายคุณเป็นคนแรกเลย
ยังไงอะ
อืม
โอ้ล้อหลอกด้วย
ได้กลิ่นเนี่ยเพื่อนกลิ่นเนี่ยเจ๊กลิ่นดินอะกลิ่นดินที่ต้องไปขุดอะ
เออ เออ ใช่
ใช่เพื่อนกลิ่นดินอะ
ใช่ ล้อหลอกจัดเลย
เดี๋ยวเจอกันผมเอาจริงนะผมบอกก่อนนะผมไม่ได้ล้อเล่นนะ
รออย่าให้รอนานนะคะ
บอกว่าออกไม่ได้เบื้องบนบอกเบื้องบนคือใครวะ
<laughs> โอ้
อะไรออกมาได้อะไร
เขาบอกว่ารอเบื้องบนบอกเบื้องบนคือใครวะ เทวดาเหรอ
ออกมาได้อะไร
เอ้ยมึงงั้นมึงก็ยืนดูไปไอเสี่ยว
โอ้โห
เออเดี๋ยว
มันเล่นได้อยู่คนไอเจสอันเนี้ย
เสี่ยวสามตัวเล่น
สี่
ไม่
นะ
สี่
ไอเสี่ยวยืนดูเฟียวเล่นนะ
เฟี้ยวอะไรเสี่ยว
สี่คน
ยืนดูเฟียวเล่นไอเสี่ยว
โอ้
มีคนมองโบแล้วจัดเลยเพื่อนมีคนมองโบแล้วจัดเลย
โอ้เด็
เออเดี๋ยวจัดให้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  ไอ้ยจุกเมื่อกี้มึงไปคุยเด็กผู้หญิงชมพูดิหัวชมพูเขาบอกว่า
คนไหน
กูบอกว่าเดี๋ยวกูขึ้นแก๊งไปใส่เขาแก๊งแรกกันนะบอกอย่าให้รอนานนะ
เออโปโล
ไหนอะ
ล้อหลอกกูจัดเลยนู่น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 
ไหนอะ
โปโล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 
แกเด็ก
ไม่รู้แกเออหน้าแกโปโล
ฮัลโหลน้อง
ไอ้ยโอ้โห
โอ้
โหจุกเขาไม่เอามึงเลยอะจุกจุกเขาไม่เอามึงเลยจุก
อื้อเหรอวะ มันได้ยินกูเปล่าหูอื้อวะ
นายเหรียญเยอะจัดเลยในตัว
มี เหรียญใหม่อ่ะเนี่ย
มัน AFK ได้เหรอวะตอนเนี้ย
ไม่รู้ผมออกไปเฉยผมมีอยู่70
เต็มเลยเหรอ เอาเหรอ
เหรียญอะ FK ใหม่อะ
โหใช่เหรอแม่
แล้วก็เหรียญออนไลน์70 เหรียญผมออนไม่ไงผม
เฮ้ยเริ่มแล้ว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 
เวลา อะไรวะเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยตีไม่ออก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันกูตีไม่ได้วะ
ตีได้ไหมตีไม่พังวะ
เฮ้ย ไม้พัง <laughs> โอ้โห
ต่อไปเพื่อน เอ้ย ดาเมจเฟิร์ล่าต่อฟังตีดาเมจตีดาเมจเอาเพื่อนตีดาเมจเอา
เมื่อกี้อยู่นะใช่ปะ
อีหน่อย ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งกี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
เฮ้ย
อันนี้มันอยู่ที่นี่ละสมองแล้วสมองแรงก็ด้วยน้อง เราไม้เอลมิด ตายตายขี้หมดขี้หมด ขี้หมด เฟิร์ไต่ก็เหรอ เอาแจ็ค
ไอ้เจ๊ด
อ้าว เสี่ยวตายหมดงี้เกียวนั่งดูใครอ่ะ <laughs> อ้าว ถ้าเสี่ยวตายหมดอย่างนี้แล้วเปียวได้แล้วเปียวยืนดูใครอ่ะ เปียวก็ยืนคนเดียวดิอย่างเงี้ย อันนี้ชุบได้ปะวะ หรือว่าต้องรอหมออะ เพราะตายหมดแล้วอะ ก่อนแล้วกัน
ไม่โทษทีครับผิดคน ไม่ได้ไม่เล่นครับจบแล้วครับจบแล้วครับไม่เล่นครับไม่เล่นครับผม ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวในวงเลยครับไม่เกี่ยวครับ
ไหนไม้ไม่ขี่โกนไม้คนขี่เนี่ย
ไม้พังไม้พังไม้กูพัง
ต้องการ
ไม่เดี๋ยวเอาไม้พูเอาเพื่อนเดี๋ยวเอาไม้พู
จะเสีย
กี่ตีคีไปแล้วไม่ตีคีตัวแรกอ่ะเจ๊
เอาไปซ่อมก่อนดิในของในซ่อมอยู่
ซ่อมไหนซ่อมไหนเรเบลอ่ะ
เดี๋ยว
อืมไม่ไม่มึงซ่อมบ้างวะเหอะไม้มึงอะ
เฮ้ยซ่อมที่เนี่ยสอนอ
นสน
หลังสอนอใช่ไหม
ไม่ตรงสอนอเลยไปสอนอ